โอเค <coughs> นะครับเราก็กลับมาเจอกันใน GTA 3 part ที่ 4 กันแล้วนะ พูดว่างไปเนี่ย ก็ทำมาถึง 4 part กันแล้ว โอ้ไม่น่าเชื่อแท็กซี่ ก็ถึง part ที่ 4 กันแล้ว โอ้ไม่อยากเชื่อ ทำไปแล้วอะที่รู้ๆนะ ก็เดี๋ยวเราไป mission ต่อไปกันเลย วันนี้จะไป mission โจอี้นะ อีวันนี้จะไป mission โจอี้กันไป mission โจอี้เหรอ จะไป mission โจอี้ ไม่เอาไป mission L เดี๋ยว โอเคผิดสายแล้วนะ เฮ้ย ตอนนี้เดินทางต่อไป ท่านใดอยากเล่นเกมแท้เกมดีให้ไปที่ Overclock Zone และในกระทู้ของ FrameHaZa นะจ๊ะ เว็บนี้เป็นกระทู้นี้จะเป็นขายเกมแบบ Steam Gift นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ ด้านล่างเลยนะ ไปรับ mission กันก่อน The Football ต้อง
อยากกินต้มสมุนไพร ต้มสมุนไพร
มีอะไรว่ามา
Policeman's Ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge.
The Policeman ตำรวจอะนะ ตอนนี้คืออะไรโรงเรียนเก่า
โอมอนอีกแล้วเฮ้ย
ว่าให้เดินไปที่ street ถนน โอเค
Get as many of them as you can.
ไปข้ามสะพาน
โอนอะไรวะโอมอนอีกแล้ว
ให้เวลา5 นาที รอก่อนดิ โอ้
เล่นเป็นเล่นเป็น
อย่าเยอะอย่าเยอะ
เออเป็นว่า
คนกำลัง cast เกมอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นว่า นี่ความลำบากเป็นของงานการลำบากแบบนี้
ตอนนี้เราก็ขับมา ถึงไชน่าทาวน์กันแล้ว ให้ไปสีชมพูเหรอ โอ้โหแล้วให้เวลาแค่5 นาที คงทันแหละ โอ้ย เข้าเกาะกลาง โอ้โห เป็นอะไรมาไม่ได้
รถเสียงแรงไปเลย
เดี๋ยวแล้วสีเขียวนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ โอ้เยอะ ให้มันรับผู้หญิงนี่
เวนเนี่ยไหน ครับ ปื้ดลงไป อีกปึ๊บ เอกต้องเห็นด้วย
เร็ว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  ทำเวลาทำเวลาหน่อย อ้าวเฮ้ยโอ้ อยู่ไหนเนี่ย
ให้เห็นสักหน่อยสิ ต้องให้เห็นสักหน่อยว่าจะเอกมาให้ บางคนก็ไม่รู้ว่า
mission อาจจะ fail ได้ง่ายๆนะครับ
อะไรก็บอกไปดิ แล้วเกิดอุบัติเหตุว่า
ได้มา2คน
พยายามจะไปเดียวตัวที่ไหน ไม่รู้ใคร
ครับ โอ้โห ฝนตกด้วย
หรือเปล่า
รถปกติรถคนที่นั่งได้มากี่คนเนี่ย3เหรอ ถ้าผมคิดว่าผมจะเล่น mission อย่างเดียวนี่ก็จะอะไรอยู่นะ มันก็จะ ไม่ผ่านเอาง่ายๆ โอ้โห โอ้โห เร็ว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 ทำเวลาทำเวลาเหลือ2 นาที อีกแค่4 คนเท่านั้น เฮ้ยทำไมเพิ่มขึ้นอีกอะ เร็ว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  อ๋อถนนเส้นนี้ อือหือ รถหมุน รถหมุนเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบทำเวลาทำเวลาเวลามีจำกัด
นี่คอนเนอร์
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ อยู่ข้างบนเลยเหรอ เอาแล้วเนี่ย อู้ ไม่ไหวเลยอย่างนี้ โอ้
ใหญ่
นะอย่างนี้เราคงต้องเข้าเส้นนี้นะ แล้วก็ โอ้นาทีหน่อยคงไม่ทันแล้วนะครับ วันนี้ mission แล้วก็ fail อีกเช่นเคย อันแหละ รู้สึกว่า mission fail ไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราก็จะรับได้ประมาณสักคนหนึ่งอะ ไปแล้ว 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 อ้าว นั่นแหละ mission fail โอเค ถ้า mission fail แล้วก็สบายใจได้ แล้วก็ทำ mission อย่างนี้เลยแล้วกัน โอ้โห ลอยเข้าปั๊ม เร็วลง อือหือ สุดยอด โอเค ซึ่งนะตอนนี้เราคงต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน นะ อู้ นะครับ เดี๋ยวหารถแท็กซี่ เอ้ย รถตำรวจ นะฮะ แล้วก็คงต้องรอเวลา อือฮึ อืม อ่ะ อู้ชนเต็ม เอายังไงอ่ะ โอเค ในเมื่อเราเฟล เอาเพราะลุยเหรอโอ้โหถือ โอ้โห บีบแต่ทำไม ขอยืมรถกลับบ้านหน่อยดิ ยืมรถกลับบ้านไปแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย ยังไง ยังไง จะยังไงเนี่ยฮะ โอ้ เยอะไง เยอะ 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 เจ้าของรถ เจ้าของรถ โอ้โห นะครับ เราก็ ต้องขโมยรถกันก่อนนะฮะ ไปไหน บอย ตอนนี้ต้องรีบกลับบ้านแล้ว ต้องรีบกลับบ้านแล้ว โอ้โห ซิ่ง รถสปอร์ตมาคันหนึ่งนี่ถึงจะซิ่งแล้ว นะครับ
ในนาคร
โอ้โห หาทางกลับบ้านไม่ถูก นะ ก็ต้องหาทางกลับบ้านกันต่อไป โอ้ หาทางกลับบ้านก่อน บ้านอยู่แถวนี้เองเหรอเนี่ย สรุปแล้วบ้านก็อยู่แถวนี้ โอเค อันนี้จะตั้งชื่อตอนว่า Mission Fail นะ โอเค ก็วันนี้ Mission ไม่สำเร็จ ก็ตั้งชื่อคลิปว่า GTA 3 part ที่ 4 Mission Fail หรือจะตั้งว่า ไม่สำเร็จ ตั้งว่าอะไรดี จริงๆผมก็ชอบเต่านะครับ ไม่ใช่ ตั้ง part ว่าสนุกสนุกอย่าซีเรียส ก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เย่